ครับ สวัสดีครับช่างบ้านบ้านบานใจวันนี้ก็มานี่ครับ ต่อเติมห้องเนาะ เป็นห้องซักล้างครับห้องครัวเนาะนี่ครับ ก็จะมาใส่แผ่นสมาร์ทบอร์ดครับ ค่อนข้างจะหนาสิบมิลเนาะโอ้หนักครับเนี่ย หนาครับ นี่ครับเรากำลังวางแปอยู่เนาะ นี่โครงโครงสร้างครับ วางโครงสร้างไปก่อนเนาะ แปนี่ก็นิ้วสองครับนี่ครับ แล้วก็แต้มใส่เสาคมเลยครับ เพื่อจะบังคับปิดน้ำเนาะ นี่ครับ ตรงนี้เป็นโซนบริเวณครัวนอกครับ จะได้ป้องกันแมลงแล้วก็ใบไม้เนาะ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะว่าเป็นยังไงเนาะ นะครับกำลังไล่แต้มอยู่ครับ เนื่องจากว่าใบไม้เอ่ยน้ำฝนเอ่ยครับเนี่ยมันเป็นโล่งเนาะครัวเปิดโล่งครับ ก็อยากจะให้มันมิดชิดเนาะ ครับสวยๆ ก็อ้อมไปทางนู้นเลยเนาะ ปิดหมดเลยครับเนี่ย กันฝนครับ ก็จะทำเป็นห้องนะประตูก็มาแล้วครับนี่ครับ ประตูเป็นประตูบานสวิงครับ เป็นบานสำเร็จรูปเนาะโอ้ราคาค่อนข้างประหยัดครับ นี่ครับ อันนี้เป็นประตูเลื่อนครับ นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงเนาะ ทีมงานช่างบ้านบ้านบานใจครับกำลังไล่ประติดประต่ออยู่ครับ วางโครงแล้วโครงหลักก่อนครับ ครับ ครับเรามาวางโครง เสร็จแล้วเนาะเพื่อจะยิงสมาร์ทปิดครับ ปิดด้านข้างเลยเนาะข้างบนนู้นก็เป็นเกล็ดครับ เกล็ดเมทัลชีทเนาะ ทิ้งไว้เมตรหนึ่งครับประมาณสามสามแผ่น อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเรียบครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นโครงเรียบร้อยเนาะเลยก็เก็บทาสี เนี่ย สียอดฮิตเนาะสีนี้ก็สียอดฮิตสีดำ ทีนี้ก็สีก็เป็น three in one four in one ครับโอ้หลากหลายครับ มากมายนะเลือกใช้เอาครับ เดี๋ยวเราก็ทาสีแล้วก็ใส่เกล็ดครับ เกล็ดเมทัลชีทเกล็ดช่องลมเนาะ โปร่งแสง อันนี้ก็ทำการทาสีเลย ครับ มาติดตั้งขาเกล็ดเมทัลชีทนะเกล็ดช่องลมครับ นี่นะ นี่ติดตั้งขาเนาะ นี่ก็ติดมาแล้วเนาะนี่ครับเป็นขาเกล็ดซ้อนอย่างนี้ครับ เป็นเกล็ดเมทัลชีทครับ นั่นนะครับ เพื่อจะได้รับลมเนาะรับอากาศ ก็โอเคอยู่เนาะ แต่พื้นที่มันคับแคบเนาะ ก็ พยายามอยู่ครับนี่ครับสวยๆครับ ช่างบ้านบานใจก็มาไล่รองพื้นทับหน้าในคราวเดียวนะ เป็นสียอดฮิตครับสีดำ ลายโครงเหล็ก นี่เป็นเหล็กกัมมันไนท์เนาะ นี่ครับทุกคนแหม่โครงสร้าง ออกมาแล้วเนาะเป็นรูปร่างนี้นะครับ นี่ทาสีดำนะสียอดฮิต สียอดนิยมครับ นี่ครับโครงเดี๋ยวก็ยิงสมาร์ทบอร์ดครับติดตั้งสมาร์ทบอร์ดเข้าไปแล้วก็ติดตั้งนู่นเลยครับ บานประตูสำเร็จรูปครับนี่ครับสวยๆครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะตอนต่อไปครับ นั่นแหละครับ บานประตูสำเร็จรูปครับ แหมสวยงามตามท้องเรื่องเลย นี่เราก็ติดตั้งสมาร์ทบอร์ดมาแล้วเนาะสิบมิลครับเนี่ย มาดูข้างในนี่ก็จะมืดๆหน่อยเนาะ แต่ก็คงความสวยงามครับ โอ้รูปลักษณ์สวยๆนะครับนั่นแหละครับ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปเนาะ ครับช่างบ้านบ้านบานใจก็ไล่ติดตั้งนะครับวงกบเอ่อ ประตูเนาะ แล้วก็ ใส่สมาร์ทบอร์ดเนาะโอ้สิบมิลครับอย่างหนักครับ เป็นที่สูงเลย กันน้ำครับ
จะวิ่งไปไหนวะ
เข้ามุมเข้าเหลี่ยมเนาะ นี่ครับสวยๆเนาะ เป็นห้องครัวครับ แหม บานสำเร็จรูปครับ บานประตูเนาะ ติดตั้งสวยๆครับ สุดยอดเลยครับ ยิงสมาร์ทบอร์ดเนาะสิบมิล
อืม ตัวเดียวมันก็ เออ มันเหลือนี่ เครื่องนึงก็ยังดี แค่ตัวเดียวนึง
ฮะ
นั่นแค่ตัวเดียวนึงก็จะหมดก็จะหมดเลย ตรงนี้ห่างแล้ว
ฮะ
แบตน่ะตรงนั้นอ่ะ เนี่ยเนี่ย แม่งตัวเดียวก็ดูดิเข้ากันได้แค่ปลาย
อันนี้ไฟไม่เข้าเหรอ
อืม
ไฟไม่เข้าเลย ไฟไม่ติดเลย
เมื่อกี้นะ
อืม ครับช่างบ้านบ้านบานใจมาทำกรอบประตูบานสวิงครับนี่ครับ ซื้อมาแล้วเนาะพร้อมที่จะติดตั้งครับ เป็นบานสำเร็จรูปเนาะนี่ครับสวยๆครับ บานนี้ก็จะสูงอยู่ประมาณสองเมตรห้าเซนเนาะความกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบเมตรเก้าเซน ช่างบ้านบ้านบานใจก็มาทำกรอบไปแล้วเนาะนี่ครับ กรอบบานประตูครับบานสวิงเนาะสวยๆครับ แม่เป็นเหล็กกัมมันไนท์เนาะ เป็นเหล็กหน้าสามครับ นิ้วครึ่งคูณสามครับเดี๋ยวนี้โอ้โหเหล็กนิ้วคูณสามไม่มีเลยเป็นเหล็กนิ้วครึ่งครับก็ค่อนข้างใหญ่ๆหน่อยเนาะอ้วนๆสวยๆครับ นี่ครับกรอบที่ช่างบ้านบ้านบานใจทำก็อยู่ที่ ความสูงเนาะเมตรหกเซนครับประมาณประตูมาเมตรห้าเซนครับเอาไว้ยิงซิลิโคนหน่อยเนาะ ข้างละครึ่งเซนครับ ข้างลงข้างล่างเนาะเพื่อจะหาระดับอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ด้านข้างก็เมตรเก้าเซนก็ช่างบ้านก็ทำเป็นเมตรสิบเซนครับ เผื่อข้างละครึ่งเซนไว้ยิงซิลิโคนเนาะนี่ครับกรอบ ตอนนี้ก็มาไล่ ทาสีครับสีดำครับนี่ครับ สียอดฮิตเนาะ เป็นสียอดฮิต โอ้หลายๆคนวันนี้ยมนะสีดำ นี่กรอบบานหน้าต่างบานสวิงก็ด้วยนะไม่ใช่ธรรมดา เป็น บานสวิงนะครับดูจะมาติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาดูตอนติดตั้งกันต่อไปครับ ตอนนี้ก็มาไล่รองพื้นก่อนนะ ไล่รองพื้นสีดำเนาะสียอดฮิตเลยนะเนี่ย
เลยอะ
เอียงไปข้างนะ
<laughs> เยอะพี่ข้างเนี่ย
ครับสู้ๆครับช่างบ้านบานใจ ตูวันสวิงนะใส่กรอบเหล็กครับเหล็กคาร์บอนไนท์ สวยๆครับ มีด้านใน นี่จะเป็นลักษณะนี้เนาะ โครงสร้าง โอ้จะมืดๆหน่อยแล้ว ตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้ว นานแล้วครับ กรอบเนาะแม่สวยงามตามท้องเรื่องครับ นี่เนาะ เราก็กันสมาร์ทบอร์ดไปแล้วครับนี่เลยครับกันฝนบังแดดโอ้เก็บมิดชิดแล้วครับ เป็นครัวนอกบ้านครับนั่นแหละครับก็ใส่ประตูบานสวิงเข้าไปครับนี่ครับในครัวเนาะ นี่ก็เป็นประตูบานสวิงครับ สำเร็จรูปครับค่อนข้างประหยัดครับนั่นแหละครับเปิดปิดอย่างนี้เลยนะโอ้สวยๆครับนี่ครับ ประตูครัวครับบานสวิงครับ กรุด้วยสมาร์ทบอร์ดครับสวยๆ ครับนี่ครับเปิดมาแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเนาะนานแล้วครับห้องครัวครับนี่ครับปิด มิดชิดไปแล้วครับ เรามาติดตั้งเนาะแต่นี้ทีมงานก็กำลังปิดที่ดูดควันครับ นี่ครับเตาแก๊สครับนี่ครับ นั่นเลยครับถังแก๊สเนาะ ก็จะทำกับข้าวบริเวณนี้เนาะนี่ก็ดูดอากาศเข้าไปครับเพราะตอนนี้เป็นครัวปิดไปแล้วเนาะ นู่นครับที่ระบายอากาศเป็นเกล็ดซ้อนของเมทัลชีตครับโอ้สวยๆครับ ตอนนี้ทีมงานก็ ไล่ติดตั้งที่ดูดควันครับ อ่ายอดเยี่ยมไปเลยครับอยู่ในครัวเนาะ นี่ก็เป็นมิดชิดนะครับ กันฝนบังแดดนะ ถ้าทำกับข้าวในนี้กลิ่นก็จะแรงครับก็เลยติดตั้งที่ดูดควันครับนั่นแหละครับ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะครับ แม่ใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างบ้านบ้านบานใจได้เด้อครับมาติดตั้งสมาร์ทบอร์ดกับครัวนอกบ้านนะให้มิดชิดครับ มีที่ดูดควันครับมีช่องระบายอากาศนู่นครับเกล็ดซ้อนอยู่นู่นนะ นี่ก็ดูดควันครับเตาแก๊สก็อยู่นี่นะ ทำกับข้าวเป็นครัวนอกบ้านครับกินกับข้าวก็ จะล่องลอยไปข้างนอกนะบนหลังคาครับนี่ครับซิงค์ล้างจานแม่ครบวงจรครับ สะดวกสบายนะครับนี่ก็เป็นแท้งน้ำนะ อ่านทดลองครับ ครับ